มันถึงเวลาแล้ว ที่เรานั้นจะต้องปกป้องโลกของเราไว้กับเกม Paper Planet และถ้าถามว่าเกมนี้เป็นเกมยังไงนะฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นจะต้องปกป้องดวงดาวของเราไว้หรือว่า planet ของเราไว้ที่เป็น paper หรือว่ากระดาษซึ่งช่างหัวมันเรื่องนั้นช่างหัวมันฮะคุณผู้ชมฮะเราแค่จะต้องทำการปกป้องดวงดาวของเราเริ่มกันเลยและนี่คือโลกของเราสิ่งที่เราทำได้คืออะไรเรานั้นจะต้องปกป้องภัยคุกคามที่จะบุกโลกกระดาษของเราในวันนี้ใช่ก่อนอื่นเลยเขาบอกให้เราเนี่ยกด A กับ D เพื่อทำการเลื่อนป้อมปืนบนโลกของเราก่อนนะฮะแล้วก็ space bar เพื่ออ๋อ teleport กลับด้านป้อมปืนของเราแล้วอ่ะ teleport ไปอันนี้ให้ยิงอะไรวะจิ้วอ่ะยิงอะไรอ่ะยิงรัวๆอ่ะเหมือนเป็นช็อตเอ้ยอะไรอ่ะเขาบอกให้เรานะเนี่ยทำการหลบหลบสีเหลืองแล้วไงต่อสีแดงอ่ะยิงอ๋อสีแดงให้บล็อกบล็อกคลิกขวาโอเคสร้างโล่ขึ้นมาป้องกันแล้วเริ่มแล้วเหรอไอ้นั้นอืมอ่ะมามาดิเฮ้ยยิงแม่นเหมือนกันนะเราเนี่ยเออหมุนเอ้ยเดี๋ยวนะเรา teleport ได้นี่หว่าสมมุติมันอยู่อีกฟากของดวงดาวเนี่ยเราก็แค่แค่แบบ teleport ครับ <laughs> มันยิงยากเหมือนกันนะเว้ยมันอย่าเคลื่อนที่ดิเอ้ยเอ้ยอันนี้ต้องหลบโอเคสีเหลืองเราหลบฮะอันนี้มันเข้าใกล้มาแล้วมันเข้าใกล้มาแล้ว spacebar มาตรงนี้โอเคเอ๊บเอ๊บเอ๊บ spacebar นี่โอ้โคตรผิวไหวดังสายน้ำไหลมาเลยบอกเลยว่าแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งวุ่นวายกับ <laughs> ยิงยากชิบเป๋วุ่นวายกับบ้านของฉันฮะเลือกการอัปเกรดของเรา Saw Off อันนี้เนี่ยเป็นปืนลูกซองสั้นนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น Turret Bullet นะฮะซึ่งอันไหนดีวะคุณผู้ชมฮะ Saw Off เนี่ยปืนลูกซองแสดงว่ามันอาจจะยิงกระจายมากขึ้นการที่ยิงกระจายนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เรานั้นสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ถ้ามีป้อมปืนแล้วก็ Turret Bullet อืมเอ่อมันจะเป็นป้อมปืนเหรอไม่รู้แหละเอามาก่อนผมคิดว่า turret เนี่ยมันอาจจะดีกว่าเพราะว่ามัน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 คือ turret ไงละเอาเอาต้องยิงข้างล่างเพื่อแบบ confirm การเปลี่ยนด่านโอเคเฮ้ยสีแดงเราต้องบล็อกอ๋ออะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้อ๋อเดี๋ยวนะแล้วคุณผู้ชมเรายิงกระสุนออกไปเป็นป้อมปืนละบล็อกก่อนบล็อกนี่ก่อนยิงอ่ะยิงป้อมปืนออกไปเฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากคือป้อมปืนนั้นเนี่ยจะยิงให้เราโดยอัตโนมัติฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ยิงป้อมปืนออกไปแล้วไอ้นี่มันถึกจังเลยวะเนี่ยจิ้ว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 อ่ามีป้อมปืนช่วยแบบนี้ก็ดีแหละมั้งมันก็ cooldown เสร็จปุ๊บเราก็ยิงออกไปนะฮะเมื่อยิงออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยเรายิงแต่ดูไร้ประโยชน์ว่ะลุงนี้เอา saw off มาดีกว่านะว่าไงไหมเออใช่ป่ะเฮ้ยนี่ wave เจ็ดแล้วหลบอันนี้ต้องหลบกลับด้านมาฝั่งนี้ดีกว่ายิงมาตรงนี้ยิงมาตรงนี้แล้วก็ฮึบกลับด้านมาฝั่งนี้ยิงขึ้นไปอื ง่ายง่ายกว่านี้มีอีกไหม Unstable Power Core กับ Coffee Speed เดี๋ยวนะ เพิ่ม Speed กับ Fire Rate และ Unstable Power Core คืออะไรวะ อยากรู้จังเลยอะเอามาก่อนก็แล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่า Coffee เนี่ยจะเพิ่ม Fire Rate อะไรให้เราก็ตามนะ แต่ผมคิดว่าอันนี้มันดูแบบ มันดูแปลกใหม่และน่าสนใจมาก เพราะว่าดูดวงดาวของเราอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันยิงรัวอะไรขนาดนั้นน่ะ มันดีกว่า Coffee อีกเหรอ แต่มันเหมือนว่ามันจะทำให้เอ่อมัน un unstable แสดงว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มาตรฐานไม่ไม่คงเส้นคงวาอะไรประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะว่ามันหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราต้องหลบสีเหลืองแบบรัวๆและผ่านอะไรอะ damage แล้วก็ fire rate up แต่ความเร็วแล้วก็เลือดของเราจะลดลง หรือว่าเราจะซื้อเลือดเพื่อ heal แล้วก็อันนี้ rubber band ball เนี่ยอันนี้กระสุนชิ่งเหรอ น่าสนใจนะ แล้วเราต้องใช้อะไรซื้ออ่ะอ๋อนี่ด้านด้านด้านขวาคุณผู้ชมฮะปรึ๊ด อืมเอาคลิปหนีบกระดาษซื้อโอเค ผมคิดว่าเลือดเนี่ยเราไม่ต้องเพราะว่าเราเนี่ยไม่เสียเลือดแม้แต่แอะเดียว หรือว่าเสียหรือว่าเสียไปแล้ววะเดี๋ยวนะ เลือดเรามีอยู่หนึ่งเหรอ จริงปะเนี่ย ถ้าเราซื้อเพิ่มมันจะเพิ่มปะ ฮะ ไม่เห็นจะเพิ่มเลย เอาเสียเสียคลิปนี่นี่คือคลิปหนีบกระดาษใช่ไหมเสียฟรีอย่างนั้นเหรอ อ๋อผมรู้แล้วไอ้ unstable อะไร core เนี่ยมันคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะ มันคือความไม่เสถียรของดวงดาวของเราฮะก็คือโดนโจมตีทีเดียว ระเบิดบึ้มหายไปเลย ซึ่งต้องมีสมาธิในการเล่น ใช่ เราจะต้องหลบหลีกทุกอย่างที่ขวางหน้า เราต้องป้องกันเนี่ยสีเหลืองเนี่ยจำไว้สีเหลืองคืออะไรคุณผู้ชม yellow อ่ะถูกต้องอะไรวะนะ เราหลบครับสีเหลืองเราต้องหลบฮะ ห้ามไปกระแทกมันปล่อยให้มันชนดวงดาวของเราไปแล้ว wave สิบหก บอสเหรอมีเลือดมาอย่างงี้ โอ้แต่นี่ก่อนกันก่อนเฮ้ยกระจอกกระจอก ไม่ ไม่นะ ทำไมมันจบง่ายขนาดนี้วะเนี่ยไอ้ unstable power core นี่มันมันจะเป็นอะไรที่ อันตรายยิ่งนักกับคนมือใหม่อย่างพวกเราคุณผู้ชม ฉะนั้นเราไม่ควรจะหยิบมันมาจริงไหม เอาล่ะ cook up custom difficult อันนี้อะไรวะนะ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ เหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถอัปเกรดดวงดาวของเราได้นะแต่ผมขอหาก่อนนะว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถไปอัปเกรดเอ้ย shop นี่ไง ไหนดูซิขอดูร้านค้าอาจจะ แพงๆทั้งนั้น แพงๆทั้งนั้นเก้าร้อยนะฮะเรามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมซึ่ง ต่ำสุดคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วคิดว่าจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อฉะนั้นเนี่ยเราไปลุยกันอีกสักรอบดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการจบเกมที่เร็วเกินไปใช่ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราประมาทไงเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าบอสมันจะโจมตีแบบไหนเรายังไม่รู้ pattern ของมันถ้าเรารู้แล้วก็ผมบอกเลยว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะพังดาวของเราแต่เมื่อกี้เหมือนว่าผมจะหลบพลาดเองไงใช่ เพราะว่ามัวแต่โฟกัสกับการโจมตีพวกมันไง นี่อันนี้ต้องการป๊อกเรียบร้อยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคราวนี้เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยคือการแก้แค้นบอสให้ได้ครับคุณผู้ชมฮะดูเลือดด้านซ้ายของเราไว้ก่อนนะมีอยู่ทั้งหมดห้านะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเป็น Phase Bullet อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ากระสุนของเราจะสามารถผ่านดวงดาวได้เว้ยคุณผู้ชม นี่ไงโอ้คือ เอ้า แบบนี้ก็คือเราไม่ต้องหมุนป้อมปืนก็ได้ดิ ของดีนี่นาเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราสบายแล้ว เราแทบไม่ต้องหมุนเลยหรือว่าอยากจะหมุนก็หมุนได้นะเราสามารถยิงทะลุดวงดาวของเราได้โดยที่ไม่ ไม่จำเป็นต้องหันป้อมปืนไปหาพวกมันอ่ะง่ายซะไม่มีระบอกเลยคราวนี้แล้วก็ถ้าเรามีการอัปเกรดปืนของเราดีๆนะแบบ พวกกระสุนชิ่งแบบรอบที่แล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มความไวในการโจมตีนิดหน่อยนะฮะผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ perfect มากๆแน่ๆฮะรวมถึง อะไรที่เพิ่ม fire rate อัตราการยิงแล้วก็ damage ของเราเนี่ยมันจะต้องแจ่มเป็ดมากๆแน่ๆและเราจะหมุนดวงดาวนี่อะไรวะเนี่ย Super Firework Bullet กับ Mister Stubby นะฮะอันนี้เขาบอกเขามีมีดด้วยแต่ผมคิดว่ากระสุน firework เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work กับเราหรือเปล่านะ โอ้ดูน่าสนใจ นี่ไงมันยิงออกไปนะฮะแล้วมันก็จะระเบิดบึ้ม ทำ damage กระจายรอบตัวเฮ้ยแล้วมันมีหลายสีด้วยเหรอ เออแจ่มแจ่มแจ่มโอเคบุกมาเยอะกว่านี้ได้ไหมขอยากๆอ่ะเอาบอสมาเลยก็ได้เออคิดว่าแบบเก่งพอแล้ว wave เก้าแล้วฮะคุณผู้ชมฮะทำไมมันผ่าน wave ไวเหมือนกันนะเนี่ย ยิงจิ้วจิ้วจิ้วแต่ แต่เราคาดหวังการโจมตีของกระสุนไอ้นี่ไม่ได้เลยวะ คือเหมือนมันออกไปแล้วก็ random อ่ากระเด้งกระดอนโดนนะฮะซึ่งเราก็คาดหวังอะไรกับมันมากไม่ได้ฉะนั้นเดี๋ยวเราหากระสุนอื่นน่าน่าจะดีกว่าจริงไหมใช่ป่ะ ดีว่ะเออจะเอ๊บเอ๊บยิงซ้ายยิงขวา ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะเอาล่ะร้านค้ามาแล้วนะมีอยู่สองร้อยสี่สิบหกเดี๋ยวเราจะเอาเป็นอะไรวะเนี่ย Reinforced Core Invisibility Time Up ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Invisibility Time Up เนี่ยมันคืออะไรนะแต่ผมคิดว่า Reinforced เนี่ยแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการป้องกันแน่ๆรวมถึงเจ้า Link Shield Generator อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราซื้อไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหม เห็นปะ มันจะมีโล่โผล่มาสองฝั่งนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วมีอะไรเอ้ยกระสุนเหรอ Fire rate up speed down fire rate ยิงได้เร็วยิ่งขึ้นผมคิดว่าดูน่าสนใจมากๆนะเอามาก็แล้วกันนะฮะเพิ่มอัตราการยิงเร็วของเรานะฮะถึงแม้ว่าการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยช้าลงแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเนี่ยสามารถยิงทะลุดวงดาวได้ยังไงล่ะใช่ป่ะ เออในเมื่อเรายิงทะลุดวงดาวได้เนี่ยการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะยกเว้นการที่เราจะเอาโล่ป้องกันเนี่ยไปป้องกันไอ้ ไอ้พวกเอ่อกระสุนสีแดงหรือว่ายานสีแดงที่มันจะพุ่งเข้ามาหาดาวของเรานั่นเองนะเนี่ยมาละมาละ หมุนมาเอาตูดรับไปเลยแล้วก็มานี่มานี่มีไหม ขอแบบแบบเก็บตังค์เยอะๆขอ level up เยอะๆหน่อยนะฮะเราอยากอัปเกรดกระสุนของเราเนี่ยก่อนสู้กับบอสเนี่ยเราจะได้มีอะไรแบบเอาไปจัดการพวกมัน เอาละตอนนี้เรามาถึง wave สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยครั้งนี้แล้วอ๋อกำลังจะถามเลยบอสมา wave ที่เท่าไหร่นะฮะมาแล้วฮะ บอกแล้วว่าไม่ได้กินพี่หรอกหลบข้างหลังและยิงกันดิหลบข้างหลังกันดิไม่ต้องกลัวฮะคุณผู้ชมฮะรอบนี้ รอบนี้กระสุนเรายิงทะลุฮะเราเอาป้อมปืนเลยหลบออกเลยหลบออกเลยไม่โดนแน่นอน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับไม่สนใจอันนั้นนั่นยิงเป็นสีแดงกันไว้ ระหว่างนี้อ่ะเวลาเรากันเนี่ยเราไม่สามารถยิงได้นะคุณผู้ชมฮะ โอเคไม่มีปัญหา เฮ้ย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 ไอ้นี่มันร้ายนี่มันร้ายจะไม่ได้กินพี่หรอกจะบอกให้รอบเอ้ยอะไรวะ ต้องหลบถูกไหม เฮ้ยเอ้ยอุ้ยกลับด้านกลับด้านนะดิไม่ได้คิดกลับด้าน โชคดีที่ผมฉลาดไงโชคดีที่แบบมีไหวพริบไง เออเกือบลืมไปแล้วนะคุณผู้ชมเกือบลืมว่าเราเนี่ยสามารถกลับด้านป้อมปืนได้นะเมื่อกี้ แล้วมันจะสักเท่าไหร่กันเชียววะเนี่ยฮะ ไม่โดน damage แม้แต่ปิดเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเอ้ย Bee Bullet อันนี้ all stat up นะฮะทำให้ stat ของเราเนี่ยดีขึ้นซึ่งน่าจะเพิ่ม damage เพิ่มทุกอย่าง fire rate speed ด้วยแต่ผมคิดว่ากระสุนผึ้งเนี่ยมันดูน่าสนใจฉะนั้นฮะเอากระสุนผึ้งมาก่อนก็แล้วกันนะแล้วไป wave ต่อไปอ่ะเริ่ม wave ใหม่อ่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย โคตรเท่เลยยิงอย่างเดียวแล้วผึ้งมันบินไปชนเอง และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ กระสุน firework ของเราเนี่ย มันก็ มันก็มันก็เป็นผึ้งด้วย โอ้สุดยอดสุดยอดแบบนี้อยู่กันยาวๆอาการอย่าลืมนะอย่าลืมนะเกือบลืมไปแล้วมั้งนะอุ้ยแต่มันยิงผ่านไอ้กระสุนสีแดงไม่ได้ว่ะ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมคิดว่านะสิ่งที่เราควรจะมีคือ อ่าการเพิ่ม damage ของเราสักหน่อยนะเหมือนยิงมันไม่ค่อยตายเลย Link Shield Generator อันนี้มีแล้วแสดงว่าเขาบังคับให้เราเอาอันนี้ถูกไหม ก็คือมันมันเขียนว่า speed นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มอะไรให้เราเหมือนกันนะ เคลื่อนที่เร็วขึ้นเหรอ ใช่ป่ะเราเคลื่อนที่เร็วขึ้นป่ะ เร็วขึ้นเหรอมั้ง ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นโจมตีพวกมัน บังอาจที่จะบุก ยานของข้าไม่ใช่ยาน planet ดวงดาวของข้า ใช่พวกแกต้องตายพวกแกต้อง หายจากไป บอกแล้วว่าดวงดาวของข้านั้นแข็งแกร่งที่สุดครั้งที่แล้วนี่ไม่น่าพลาดเลยอ๋อนี่นี่คุณผู้ชมฮะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยเคลื่อนที่สังเกตด้านซ้ายนะเห็นค่า fire rate ของเราปะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยทำการเคลื่อนที่เยอะเท่าไหร่นะอัตราการ fire rate เนี่ยหรือว่าการยิงของเราเนี่ยจะเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะตอนนี้เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ fire rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสอง ใช่ไหมเอ้ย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 เมื่อกี้โดนอะไรโดน damage เหรอเราโดน damage เหรอเมื่อกี้ หรือเปล่าวะหรือคิดไปเองวะ หรือว่าชนไปแล้วโดยไม่รู้ตัวเพราะมัวแต่หมุน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นี่ครับเห็นป่ะเนี่ยค่าตรงเนี้ย speed ของเราเนี่ยยิ่งหมุนเท่าไหร่นะ speed ยิ่งเร็วเท่านั้นแล้วก็ fire rate เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปเฮ้ยอันนี้มันมีเกาะ ไม่ได้กินพี่หรอกยิงทะลุทะลวงหมดอะ อุ๊ยอันนี้อันตรายฮะ กัน กันกัน โอเคทำลายสีแดงแล้วกันมันก่อน แล้วก็เอาสีเหลืองแล้วก็ยิงเสร็จแล้วหลบ ไม่มีปัญหา เฮ้ยเรียบร้อยเอาล่ะไหนดูซิขายอะไรวะเนี่ยเอ็ดเอ่อวอสเปียเอา damage มาดีไหม เราอดามาชัยเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ almost unbreakable ก็คือไม่มีวันแตกสลายใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเอามาสองอย่างเลยดีไหมถ้าสมมุติเราเอา adamantite มาแล้วก็เอา เอามาด้วยหอกมาด้วยเออ มาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงยิงไป เปลี่ยนด่านมาซะเลยไหนดูซิไหนหอกวะ ไหนหอกอะ หรือว่ามันทับกับผึ้งวะ เป็นไปได้ไหม ผมว่ามันต้องทับกันแน่เลยแล้วพอมันทับกันมันก็เลยไม่ส่งผลเว้ย ชัวร์เลย มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยล่ะเชื่อไหมไม่งั้นเนี่ยมันต้องออกมาแล้วมันเราจะต้องเห็นหอกไว้คุณผู้ชมว่ากันไหมแล้วเมื่อกี้เราหยิบอะไรมาบ้างวะ adamantite ใช่ไหม เออแล้วมันอยู่ไหนหมดวะนะ ไม่เห็นอะไรเลยอะ ที่เอาคลิปหนีบกระดาษทั้งแบบสี่ร้อยกว่าไปซื้ออะตอนนี้เหลืออยู่ร้อยกว่าแล้วก็ประมาณสามร้อยเออสี่ร้อยแล้วแหละเอาไปซื้อมาไม่ได้อะไรกลับมาเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย สองเลือดหลอดโอ้โหบอสสองตัวบอสสองตัวอะไรอะหลบเหรอต้องอ้าเอ้ยอุ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ แต่ข้าไม่สนหรอกนะ ข้าไม่สนหรอกว่าแกจะเก่งกาจแค่ไหนอ่ะข้ามีผึ้งไงข้ามีผึ้งแล้วไฟ work ไง แล้วก็ยิงแบบไม่หยุดยั้งนะเพราะเรายิงสามารถเออเราเรายิงสามารถเราสามารถยิงทะลุดวงดาวได้ใช่พูดมัวพูดซั่วไปหมดแล้วเนี่ย คำกลับไปหมดเราใช้สมองเยอะไงเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เจ้ามันนั่นแน่ไม่ได้กินอ้า โดนจนได้ให้ตายแซ่ ต้องมีสมาธินิดนึงนิดนึงนิดนึงแยกสติแยกสติ คือมันต้องพูดไปด้วยไงแล้วฝั่งนี้มันอะไรเนี่ยฮะ ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินหลบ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 ทำเป็นจะวนมา เราต้องเล็งตามมันด้วยเว้ยถ้าเล็งตามเนี่ยประสิทธิภาพในการโดนมันจะสูงกว่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะหมุนตลอดเวลานะเพราะว่าเวลา โดน damage อีกแล้วเหรอไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อระเบิดไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยโอ้เกือบ โอเค กันก่อนกันก่อนกันก่อนโอเคไอ้นี่โดนแน่เหลือแกตัวเดียวละข้าจะโจมตีแก เฮ้ยเอากระสุนแดงอ้ายกันก่อนกันก่อน อีแกเล่นที่เผลอนี่ดา นี่ไงเอาด้านหลังกัน ยิงด้านหน้าเรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ดาใช่ไหม เอาละอันนี้อะไรเนี่ย Prism Buddy กับ Robot Buddy เนี่ยสองอย่างนี้คืออะไรวะเนี่ยเอ่อ look on the bright side คือ อ่ะลองลองเอามาดูก็แล้วจะได้รู้นะว่ามันคืออะไรอ๋อเนี่ยเหรอ คือไงอ่ะโอ้ โอ้โห โคตรจะโกงถ้าสมมติเรายิงไปที่ไอ้เจ้านี่เนี่ย มันจะช่วยขยายการระเบิดพลังให้เราโอ้โหอะไรอะไรวะนะไม่เป็นไร ไม่สนอยู่แล้วยิงทะลุข้ามดวงดาวไปดิ เออยิงทะลุข้ามดวงดาวไปดิ เจอพลังเข้าไปดิแล้วอะไรมันยิงฆ่ามันเลยก็ได้วะไม่ต้องใช้ปริซึมละ เออก็ไม่เท่าไหร่นี่ดาวดีดีของดีเลยของดีเลยฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ cannon ปืนใหญ่เพิ่ม damage นะฮะแล้วก็ bullet speed down คือกระสุนของเราเนี่ยความเร็วจะช้าลงนะฮะแล้วก็ heavy bullet อันนี้เดี๋ยวนะคือยังไงวะกระสุนมันจะย้อนกลับมา คือกระสุนมันหนักอ่ะ เอ้า เฮ้ย ไม่นะ หรือว่าหรือว่ามันเป็นขั้นตอนการเลือกเฉยๆอ๋อขั้นตอนการเลือกเฉยๆผมนึกว่ากระสุนเราจะหายไปนะเมื่อกี้เนี่ยที่เราเอา heavy bullet มาอ่ะมันคืออะไรรู้ไหม เขาบอกว่ากระสุนเนี่ยมันจะย้อนกลับมาที่ดวงดาวของเราเว้ยคุณผู้ชมและนี่มันเกิดอะไรขึ้นโอ้แล้วถ้าเรายิงไปที่ปริซึมเอาอุ้ยเกือบเมื่อกี้กันกันได้วะเหมือนจะกันไม่ได้แล้ว โอ้ยโดนโจมตี โดนโจมตี โดนโจมตีมองไม่เห็นลบลบก่อน พลังมันดีมากเลยว่ะมัน combo กันสุดยอดเลยอ่ะ เอาละตอนนี้เรามีคลิปหนีบกระดาษเยอะนะเพิ่ม fire rate ดีไหมแล้วก็เดี๋ยวนะ fire rate up wind magic Broken Capacity เนี่ยอันนี้ก็เพิ่ม fire rate นะฮะส่วน Wizard Staff เนี่ยก็เพิ่ม fire rate ซึ่งมันมี Wind Magic ผมอยากรู้ว่า คาถาธาตุลมเนี่ยมันจะช่วยอะไรเรานะฮะแล้วก็อันนี้เป็น Frost ขยายโลก อ่าโอเคคลิปหนีบกระดาษหมดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไป ด่านต่อไปกันเลยฮะ ไประเบิดพลังนี่ไงยิงไปที่ปริซึมไประเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าไหนดูโล่ดิโล่เราใหญ่ขึ้นนะโล่เราใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชมแต่เราต้องหลบสีเหลืองก่อนนะฮะหลบสีเหลืองก่อน ยิงแล้วกันเอ้ย เอาบอสมาเอาเตรียมตัวตายอ่ะแกบอกแล้วว่าไม่มีทางรอดแกจะหลบฝูงกระสุนตรงนี้ไปได้ยังไงก็ถามหน่อยดิอ่ะถามหน่อย โอ้โหคุณผู้ชม เอาโดนโดน damage อะไรวะก็ไม่รู้แหละแต่บอสระเบิดหายไปแล้วฮะ สุดยอด นี่มันสุดยอดมากๆเพิ่มเลือดกระสุนชิ่งเอากระสุนชิ่งมาอีก บอกแล้วว่าคราวนี้แล้วก็นะ เกมไม่มีทางโอ้ทั้งเด้งทั้งชิ่งทั้งกระจุยกระจายย้อนกลับนะฮะเรียกได้ว่ายิ่งกว่าสายเวทย้อนกลับอีกจะบอกให้ ยิงเข้าไปดิเออยิงเข้าไปดิ เออกระสุนอยู่ทุกที่อ่ะอยู่ทุกที่อ่ะไม่มีใครรอดอ่ะไม่มีใครรอดจากดวงดาวดวงนี้ใครที่คิดจะบุกดาวดวงนี้ผมบอกแล้วว่าฝัน ฝันไปแต่ต้อง โอ้มึนตา เวียนหัวเดี๋ยวเขาบอกให้เรากันกระสุนกันกระสุนเดี๋ยวนะเราต้องกันแล้วฮะ เอ้ยกันได้กันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่ ยิงกระสุนต่อครับกันเสร็จยิงต่อฮะ หมดแล้วหมดแล้วว่ะอันนี้จะเพิ่ม fire rate นะฮะแต่ damage ของเราเนี่ยจะต่ำลงซึ่งถ้าเป็น armor box อันนี้ก็เพิ่ม fire rate แต่ความเร็วลดลงเอามา ผมอยากจะยิงแบบรัวๆนะฮะออกมาเยอะๆไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาฮิวเพิ่มเลือดมาด้วยกันแล้วกันนะแล้วไปกันต่อเลยพอแล้วพอแล้วเก็บคลิปไว้นะเผื่อว่าเราจะเจอของดีๆในภายภาคหน้านะ มาแล้วครับเริ่ม เออโอ้โห มันสะใจมันสะใจมากๆนี่แหละสุดยอดการ combo ละอุ้ยแต่มันเคลื่อนที่ช้าสุดๆไปเลยว่ะป้อมปืนของเราเคลื่อนที่ช้ามากนะคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไฟ เดี๋ยวนะ ผู้ชมฮะเห็นสังเกตไฟดีๆเมื่อกี้ พอมันลงมาอะไรวะนะ อะไรอะบอสเหรอบอสอีกแล้วเว้ย สังเกตไฟดีๆเมื่อกี้ฮะ เฮ้ยอันนี้โอ้ยอันนี้มันเด้งอันนี้มันเด้งเราต้องกันกันซ้ายกันขวามันจะเด้งออกไป อ่ามันเด้งมันเด้งสองรอบ ปึ๊กปึ๊กโอเค อืมโอเค ยิงเสร็จกันแล้วออกกันแล้วออกครับเมื่อมันยิงเรากันมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วกัน โอเคกันแล้วนี่ยิงพอมันเด้งเราก็ยิงใหม่พอมันเด้งเราก็ยิงใหม่ เพิ่มกระสุนเข้าไปฮะ เพิ่มกระสุนเข้าไป สีเหลืองมาสีเหลืองมาเอ้ยหลบหลบหลบโอ้โหหลบหลบโอ้โดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วคุณผู้ชมเราต้องฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนที่เราจะตาย ฆ่ามันก่อนที่เราจะตายเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเราฆ่ามันได้ก่อนใช่ป่ะเราฆ่ามันได้ก่อนเลือดเหลือหนึ่งโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคุณผู้ชมฮะ Turret Buddy อันนี้ your new best friend นะฮะหรือว่าทำให้เรามีเพื่อนโอเคมีเพื่อนน่าจะดีกว่า ก็คือมีป้อมปืนเห็นไหมลอยๆอยู่อันนี้ ตัวอะไรวะน่าตะขาบเหรอ แต่ไม่รู้ล่ะแต่ตอนเนี้ย เลือดของเราเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นฮะ แต่ผมเชื่อว่านะฮะถ้าเราเนี่ย จะให้โฟกัสกับการหลบมันก็เอ๊ะจะมาแล้วกระสุนมานี่ไง กันได้กันได้ระวังสีเหลืองครับเมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้ววะเออก่อนหน้านี้มันมีกระสุนสีเหลืองที่มันลงมาเว้ยแล้วมันจะเป็นไฟอยู่บนดาวของเรานะแล้วมันจะไหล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 เว้ยเออมันจะไหลไหลมานะพอมันไหลมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมันก็จะมาไหม้โดนป้อมปืนของเราฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอย teleport หลบให้ดีฮะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย คุณผู้ชมมองออกไหมเนี่ยอะมองเห็นไหมเนี่ยทำไมผมมองไม่เห็นอะไรนี่นี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่มาแล้วพอมันใกล้ปุ๊บเราต้อง teleport หลบฮะ เพื่อข้ามฟากไป ตอนนี้ปีซึมเราอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โหมองยาก เฮ้ย เขารอดมาได้กับเลือดหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ถ้าเอา wizard มาอีกเนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่า เราก็จะยิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราฮิวเพิ่มดีไหมฮิวสองแล้วก็อันนี้ block damage หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวฮิวฮิวอีกดีไหมยังไงคลิปหนีบกระดาษเราก็เหลืออยู่แล้วโอ้โหเลือดเต็มแบบนี้เล่นทั้งวันก็ไม่จบผมจะบอกให้เอาล่ะมา ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ wave สิบสามครับยิงไม่หยุดนะ ยิงหมดไม่สนอะไรยิงหมดไม่สนลูกใคร ยิงเข้าไปครับกระสุนแดงกระสุนแดงการเปิดโล่ไว้ก่อนอ่าเรียบร้อยเปิดโล่กันเสร็จยิงต่อครับยิงต่อครับ กระสุนมากระสุนมายิงต่อครับยิงต่อกระสุนเหลืองมาหลบครับหลบโหหลบยากว่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรมันปักอ่ะดาบปักเหรอ เฮ้ยดาบมันปักทำให้เราเคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่เป็นไรเราหลบได้ teleport เอา ดาบปักมันทำให้ป้อมปืนของเราเนี่ยขยับไม่ได้ฮะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ๊ย มันทะลุดาวเลยเหรอโอ๊ยเราต้อง teleport เพื่อหลบเอ้าแล้ว แล้วบอสตายเฉยเลย ทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีมีเกมที่ยากกว่านี้ไหมแต่ก่อนหน้านั้นฮะ Bullet Speed แล้วก็ยิงเจาะทะลุทะลวงนะกับ Max Coil นะซึ่ง Recycler เนี่ยอันนี้ก็ดูน่าสนใจกระสุนที่ miss เนี่ย จะถูกยิงอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าคราวนี้สังเกตไหมกระสุนของเราเนี่ยมันชิ่งไปชิ่งมาก็คือมัน miss ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติมันผสมประสานกันไปอ่ะ อุ้ยเกือบกันเกือบไม่ได้กัน มันจะต้องเยอะมากๆแน่ๆนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้โห อะไรวะนะอะไรมันปักดวงดาวของเราเมื่อกี้อ๋อมันน่าเป็นตัวที่มาบล็อกไม่ให้เราเคลื่อนที่หลบแน่ๆเลยอะ แต่สนเอ้ยจริงด้วยมันมันเราเคลื่อนที่ผ่านมันไม่ได้แต่สนที่ไหนล่ะฮะเพราะเรายิงทะลุดวงดาวได้ยังไงล่ะ สุดยอด combo ผมบอกเลยว่าไม่มี combo ไหนดีกว่า combo ของดวงดาวของเราละ ใช่ไหมใช่ไหมแล้วตอนนี้ปีซึมเราอยู่ไหนวะเนี่ย ยิงก่อน มีบอสอีกไหมขอบอสทุก wave เลยได้ป่ะ เออขอบอสทุก wave เลยได้ป่ะแบบมีโหดเอ้ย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 หลบเอ้ยโอ้กระสุนแดงเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กันฮะ มาดิก็มาดิ ก็มาดิยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตัวอะไรจะมาไม่สนหรอกไม่สนว่าตัวอะไรด้วย เออเหมือนยานมันใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะแต่เหมือนผึ้งของเราก็ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนกันคุณผู้ชมฮะใช่ป่ะผึ้งของเรามันตัวใหญ่ใช่ป่ะ เออถ้าใครสังเกตได้ดีนะไม่รู้ว่าหยิบอะไรมาทำไมผึ้งมันตัวใหญ่อ่ะอุ้ยหลบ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  หลบให้ดีครับโฟกัสกับการหลบหลีกด้วยนะแล้วผ่านเป็นที่เรียบร้อยฮะและอันนี้อะไรนะ speed up แล้วก็ Fencing up นะฮะ speed line อันนี้ speed up แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย Terrible Day for Rain เออเดี๋ยวนะฝนตกอ่ะไม่แน่ใจว่ะแต่อยากรู้ในเมื่ออยากรู้เนี่ยก็ซื้อมาอันนี้มาด้วยอ่ะ speed up ยิงเข้าไปอ่ะอันนี้มาด้วย speed down นะฮะแต่ยิงไอ้นี่เอาเอา speed up นี่มาอีกนะฮะเอามาหักหักล้างกันไปแล้ว fire rate up อันนี้ด้วย มีมีเหลือป่ะวะ อ่ะแต้มหมดแล้วอะไปกันต่อเลย มาเลยแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละหลบไม่ดีฮะหลบไม่ดี ไม่รู้ว่าอัพอะไรมามั่วซั่วตัวเหลงเอ้ยกันก่อนอู้ยเกือบเกือบกันไม่ทัน นี่เราไม่ต้องยิงด้วยตัวเองแล้วนะคุณผู้ชม เออ หลบไม่ได้ เอ้ยกันสีแดงกันสีแดง กันสีแดงยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ้ยเอ้ยโอ้โหสีแดงมันจะเข้ามาแต่เมื่อกี้เรามีบล็อก damage ไงแล้วบอสมาแล้ว เออแล้วบอสมาแล้วสนที่ไหนอ่ะยิงมันดิ ทำไมเหมือนยิงไม่โดนบอสเลยวะ อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มมันแบบ cutscene เมื่อกี้ แล้วมาดูกันฮะว่าบอสกับเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องหลบบอสสีเหลืองอันเนี้ย โอ้ยโอ้โดนอีกแล้วอ่ะเราเคลื่อนที่เร็วเกินไปไม่ได้ฮะ ข้ามฟากข้ามฟากโอ้โหโคตรยากอันนี้โคตรยากโอ้ยโดนอีกแล้ว เรามีโล่เรามีโล่ป้องกันเรามีโล่ป้องกัน แล้วโซนโดนอีกแล้ว เลือดหายไปแล้วหนึ่งนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้สีแดงมันบุกเข้ามาไหม เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอะเสื้อเชิ้ตไอ้ที่กันฝนของเราอะไรอะ โอ้รับจบรับจบอีกแล้ว หลบอ่าหลบได้แล้วหลบโอ้โหใครจะไปเคลื่อนที่หลบได้วะได้วะ อุ้ยหืม โอ้โหเหมือนเละ โคตรยากโคตรยาก โคตรยากเลยตัวนี้เลือดเหลือสองแล้วอะไรวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แหละ คือน้ำลายเอื้อกๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะ โคตรยากครับตัวนี้ผมบอกเลย ปึ๊บข้ามฟากมาข้ามฟากมาข้ามฟากหลบ ไอ้ข้ามฟากเออโดนอีกแล้ว มีโล่ครับเรามีโล่ฮะโล่เรา cooldown แล้วเราก็โอ้โดนอีกแล้ว ยังมีโล่อยู่ยังมีโล่อยู่บอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วกัน โอเค ยิงไปยิงใส่ปริซึมเข้าไปเพิ่ม damage เพิ่มกระสุนเพิ่มเข้าไปทุกอย่าง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าหยุดยั้ง โอ้ยมันหมุนเวียนหัวไปหมดแล้วมันหมุนเวียนหัวไปหมดเลย ลงไปดิเออโดนแล้วเลือดเหลือหนึ่งแล้ว ผมตั้งใจมากๆเราต้องฝ่าบอสตรงนี้ไม่ได้ ยังยังยังมีโล่อยู่ยังมีโล่อยู่ ยังมีโล่อยู่บอสตายยังวะเลือดมันหมดแล้วด้วยเลือดมันหมดแล้ว เรียบร้อยยังอีกเหรอ ทำไมมันไม่ตาย โอ้โหถ้าจะยิงกันขนาดนี้ถ้าจะยิงกันขนาดนี้แล้วก็นะ อย่าไปสนเนี่ยคุณผู้ชมฮะปล่อยมันมันยิงที่ดวงดาวของเรา มันสีแดงอะ เออผมว่ามันสีแดงอะเออ ระเบิดตัวเองเหรอ ระเบิดตัวเองเหรอ เฮ้ย สุดยอด ยังยังยังอีกเหรอเนี่ย โอ้โห มันอึดทนไปแล้วนี่ last boss ชัวร์เลย last boss ชัวร์เลย ในเมื่อเป็น last boss ใช่ไหมในเมื่อแกเป็น last boss กันกระสุนก่อนกันกระสุนก่อน มีอะไรต้องกันอีกปะวะ อุ้ยเอ้ยกันกันเราโดนได้อีกทีแล้วอ่ะ มีโล่อยู่มีโล่อยู่มีโล่อยู่ มีโล่อยู่ตายแล้ววะตายแล้ววะ นี่ไงระเบิดบึ้มหายไปเลยปู้ อ่ะ จบแล้วเหรอ เฮ้ย เราทำได้คุณผู้ชมฮะเราสามารถปกป้องดวงดาวของเราได้แล้วดูฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดขุมพลังมากๆนะฮะ เห็นปะ นี่คืออะไร New High Score สกอร์เท่าไหร่วะเนี่ยยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อนี่เขาแบ่งโซนนับสกอร์นะฮะ โอ้ โซนที่หนึ่งบวกห้าสิบห้าสิบสี่สิบทำมาได้ดีมากทำทุกอย่างมาได้ดีอันนี้เลือดน้อยโอ้นี่ปลดล็อกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น achievement ป่ะ ใช่ป่ะ เมื่อเราฆ่าตัวไหนตัวนู้นนั้นนี้นะฮะได้มา สองพัน กว่าแต้มนะเราสามารถเข้า shop อ่ะ item unlock item unlock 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ Boss Rush นี่คืออะไร game mode ใช่ไหมและถ้าเราไปที่ร้านค้าของเราอ่ะ เราสามารถซื้อซื้อดวงดาวได้ด้วยหรอ อุ้ยน่าสนใจคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่านะถ้าใครเนี่ยที่อยากดูเกมนี้กันอีกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะส่วนในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไปก่อนนะบายจ้า